ภาษาที่มีรูปแบบอดีตกาลเพียงรูปแบบเดียว ถือได้ว่าเป็นภาษาที่ยังไม่เจริญเต็มที่ในทางไวยากรณ์ ศาสตราจารย์ด้านภาษาศาสตร์เปรียบเทียบแห่งมหาวิทยาลัยเดนเวอร์ มักจะประเมินภาษาไทยอย่างเย็นชาเสมอมา ภาษาอังกฤษมีวิธีแสดงกาลเวลาถึง 16 รูปแบบ นั่นต่างหากคือข้อพิสูจน์ของภาษาที่ผ่านการขัดเกลามาอย่างยาวนาน เขามีความเชื่อมั่นในความคิดนี้อย่างไม่สั่นคลอน ทว่าประสบการณ์เพียงไม่กี่วันในประเทศไทยได้พลิกทลายความเชื่อของเขาโดยสิ้นเชิง และทัศนคติของเขาก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ขึ้น นับจากนั้น แสงแดดในฤดูใบไม้ร่วงสาดส่องเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยเดนเวอร์ ภายในห้องทำงานของศาสตราจารย์เจมส์ แฮร์ริสันนัทอาคารภาควิชาภาษาศาสตร์เปรียบเทียบนั้นเต็มไปด้วยกองวิทยานิพนธ์และต้นฉบับจากทั่วทุกมุมโลก เจมส์ในวัย 62 ปี อุทิศตนให้กับการศึกษาระบบกาล Tense Aspect System ของภาษามากว่า 30 ปีนับตั้งแต่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด เขาเป็นสมาชิกตลอดชีพของสมาคมภาษาศาสตร์แห่งอเมริกาและเคยดำรงตำแหน่งนายกสมาคม ตำราของเขาเรื่อง ความเข้าใจเรื่องกาลในภาษา Tense Aspect and Cognition ได้รับการยอมรับให้เป็นตำรามาตรฐานในสาขาวิชานี้ และถูกนำไปใช้ในมหาวิทยาลัยหลายแห่งทั่วโลก เขาได้รับรางวัลนับไม่ถ้วน และเป็นที่ยอมรับในวงการภาษาศาสตร์ว่า เป็นผู้ทรงคุณวุฒิอันดับหนึ่งด้านการศึกษาระบบกาลอย่างไรก็ตาม เมื่อเจมส์เหลือบไปเห็นต้นฉบับวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับภาษาไทยบนโต๊ะ เขาก็ไม่ปิดบังความไม่พอใจของตนเองเลยแม้แต่น้อย นั่นคือวิทยานิพนธ์ด้านระบบกาลจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในประเทศไทย สำหรับเขาแล้ว ภาษาไทยมีคุณค่าในการศึกษาน้อยมาก เหตุผลนั้นชัดเจน ภาษาอังกฤษมีวิธีแสดงกาลเวลาถึง 16 รูปแบบไม่ว่าจะเป็น Simple Past Past Continuous Present Perfect Past Perfect และอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งแต่ละรูปแบบสามารถระบุตำแหน่งของเวลาที่แตกต่างกันได้อย่างแม่นยำ นี่คือข้อพิสูจน์ของภาษาที่มีความซับซ้อนและละเอียดอ่อน เจมส์สอนนักศึกษาของเขาเช่นนี้เสมอมา เขาเชื่อมั่นว่าระบบกาลของภาษาอังกฤษคือบทพิสูจน์ถึงความแม่นยำสูงสุดที่ภาษาของมนุษย์จะสามารถไปถึงได้ แล้วภาษาไทยล่ะเป็นอย่างไร การกระทำในอดีตส่วนใหญ่มักใช้เพียงคำว่า แล้วคำเดียว แบบนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะสื่อสารความสัมพันธ์เชิงเวลาได้อย่างแม่นยำ เจมส์กล่าวกับนักศึกษาวิจัยที่เข้ามาในห้องทำงาน แต่ศาสตราจารย์ครับ ก็มีงานวิจัยที่ชี้ว่าภาษาไทย มีรูปแบบการแสดงกาลที่ซับซ้อนอยู่นะครับ ความเรียบง่ายของรูปแบบไม่ได้หมายความถึงพลังในการแสดงออกที่จำกัดเสมอไปหรอกนะ เจมส์สวนกลับทันที ภาษาที่คลุมเครือจะทำให้ความคิดคลุมเครือตามไปด้วย นี่คือหลักการพื้นฐานของภาษาศาสตร์ เขาทอดสายตาออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าอันสดใสของแคลิฟอร์เนียปรากฏอยู่เบื้องหน้า ความแม่นยำของภาษาเป็นดัชนีชี้วัดระดับความเจริญของอารยธรรม ภาษาอย่างอังกฤษ เยอรมัน หรือฝรั่งเศส ล้วนมีความสามารถในการจำแนกเวลาอย่างละเอียดอ่อน ในด้านนี้ ภาษาไทยยังล้าหลังอยู่มาก คำวิจารณ์ภาษาไทยของเจมส์เป็นที่รู้กันดีในแวดวงวิชาการ ในบทความและการบรรยายที่ผ่านมา เขาได้วิพากษ์วิจารณ์ระบบกาลของภาษาไทยครั้งแล้วครั้งเล่า ในการนำเสนอผลงานทางวิชาการครั้งหนึ่ง เขากล่าวอย่างเผ็ดร้อนว่า ภาษาไทยคือตัวอย่างต้นแบบของภาษาที่ยังไม่พัฒนาในทางไวยากรณ์ แม้ในกลุ่มผู้ฟังจะมีนักวิจัยชาวไทยอยู่ด้วย แต่เจมส์ก็ไม่ได้ใส่ใจ ช่วงเย็น เจมส์ออกจากห้องทำงาน เดินไปตามทางในมหาวิทยาลัย เขารู้สึกพึงพอใจกับโลกที่สมบูรณ์แบบและเป็นระเบียบของตนเอง การได้เกิดมามีภาษาอังกฤษอันแม่นยำเป็นภาษาแม่ และได้อุทิศทั้งชีวิตให้กับการวิเคราะห์โครงสร้างของมัน จะมีความสุขใดเทียบเท่าได้อีกหรือ ไม่มีความจำเป็นต้องเสียเวลาไปกับภาษาที่ยังไม่เจริญเต็มที่อย่างภาษาไทย เจมส์เชื่อเช่นนั้นอย่างสุดหัวใจ ทว่า เขายังไม่รู้ว่าความเชื่อมั่นนี้กำลังจะสั่นคลอน เช้าวันหนึ่ง เจมส์เปิดกล่องจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ของเขาตามปกติ ในบรรดาอีเมลที่ยังไม่ได้อ่านหลายสิบฉบับ มีฉบับหนึ่งมาจากผู้ส่งที่ไม่คุ้นเคย สำนักงานสมาคมภาษาศาสตร์นานาชาติ หัวเรื่องคือคำเชิญเป็นองค์ปาฐก เจมส์เปิดอีเมลอ่าน เนื้อหาคือการเชิญให้เขาเป็นองค์ปาฐกในงานประชุมประจำปีของสมาคมภาษาศาสตร์นานาชาติที่จะจัดขึ้น ณ กรุงเทพมหานคร ในเดือนมีนาคมปีหน้า หัวข้อคือ ความแม่นยำในการแสดงกาลกับระดับพัฒนาการของภาษา ซึ่งเป็นสาขาที่เจมส์เชี่ยวชาญโดยตรง กรุงเทพช เจมส์เอนหลังพิงพนักเก้าอี้ เขาไม่เคยเข้าร่วมการประชุมที่จัดในประเทศไทยมาก่อน และพูดตามตรง เขาไม่เคยรู้สึกว่าจำเป็นต้องไป แต่การได้รับเชิญเป็นองค์ปาฐกของสมาคมภาษาศาสตร์นานาชาติถือเป็นเกียรติอย่างสูง องค์ปาฐกในอดีตล้วนเป็นนักวิชาการชั้นนำระดับโลก เขาไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ บางทีการไปพูดต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาไทยอาจเป็นโอกาสที่ดีก็ได้ มุมปากของเจมส์ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเล็กน้อย การพิสูจน์ให้เหล่านักวิจัยชาวไทยได้เห็นว่าระบบกาลของภาษาพวกเขายังไม่เจริญเต็มที่เพียงใด นี่ไม่ใช่โอกาสอันยอดเยี่ยมหรอกหรือ เขาคิด คืนนั้น เขาเล่าเรื่องนี้ให้อลิซาเบธภรรยาของเขาฟัง ผมจะไปประเทศไทย เดือนมีนาคมปีหน้า อลิซาเบธทำหน้าประหลาดใจ ไปประเทศไทยหรือคะ คุณวิจารณ์ภาษาไทยมาตลอดไม่ใช่เหรอ ก็เพราะอย่างนั้นไงถึงน่าไป ผมจะไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาว่าทฤษฎีของผมถูกต้อง เจมส์ตอบอย่างมั่นใจ เมื่อวันเดินทางใกล้เข้ามา เจมส์ก็ง่วนอยู่กับการเตรียมต้นฉบับการบรรยาย สไลด์ที่แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำของระบบกาลในภาษาอังกฤษ การเปรียบเทียบกับภาษาไทย และในส่วนสรุปเขาเขียนไว้ว่า ภาษาไทยใช้เพียงคำว่า แล้ว เพื่อแสดงอดีต นี่คือข้อพิสูจน์อันชัดเจนถึงความด้อยพัฒนาในฐานะภาษา ภาษาที่ไม่สามารถแสดงกาลเวลาได้อย่างแม่นยำ ย่อมมีข้อจำกัดในการคิดเชิงตรรกะเช่นกัน เจมส์อ่านทวนต้นฉบับแล้วพยักหน้าอย่างพึงพอใจ โครงสร้างทางตรรกะสมบูรณ์แบบ คงไม่มีใครโต้แย้งได้ ต้นเดือนมีนาคม ท่าอากาศยานนานาชาติซานฟรานซิสโก เจมส์ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์เช็คอินชั้นหนึ่ง ในกระเป๋าเดินทางของเขา มีแล็ปท็อปสำหรับนำเสนอข้อมูล และต้นฉบับที่เป็นผลงานจากการวิจัยกว่า 30 ปีของเขา ระหว่างทางเดินไปยังประตูขึ้นเครื่อง เจมส์มองออกไปนอกหน้าต่างภายใต้ท้องฟ้าแจ่มใส เครื่องบินลำแล้วลำเล่าทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า หลังจากขึ้นเครื่องและนั่งประจำที่เรียบร้อยแล้ว เจมส์ก็เปิดต้นฉบับขึ้นมาอีกครั้ง เขาตั้งใจจะใช้เวลาบินกว่า 10 ชั่วโมงนี้ซ้อมการบรรยาย ภาษาไทยคือภาษาที่ยังไม่พัฒนาในทางไวยากรณ์ เจมส์ท่องประโยคนี้ซ้ำๆด้วยความเชื่อมั่นในความถูกต้องของตนเอง เครื่องบินเริ่มเคลื่อนตัวไปตามรันเวย์ ไม่นานนัก ลำตัวเครื่องก็ลอยขึ้นจากพื้นอย่างนุ่มนวล ทิวทัศน์ของซานฟรานซิสโกค่อยๆเล็กลง เหนือน่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิก เจมส์มองผืนทะเลสีคราม อันกว้างใหญ่ไพศาล ความคิดของเขาโบยบินล่วงหน้าไปสู่การเดินทางแห่งชัยชนะที่กำลังจะมาถึง ทันทีที่ก้าวเท้าลงสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เจมส์ก็สัมผัสได้ถึงความมีชีวิตชีวาที่เป็นระเบียบ เขาเคยไปสนามบินมาแล้วทั่วโลก แต่สนามบินที่มีประสิทธิภาพและป้ายบอกทางชัดเจนเช่นนี้มีไม่มากนัก เสียงพูดคุยของผู้คน เสียงประกาศของสนามบิน ดังระงมแต่ไม่สับสนวุ่นวาย ป้ายบอกทางมีทั้งภาษาไทยและอังกฤษทำให้เข้าใจได้ทันทีว่าที่ไหนคือที่ไหน เขายื่นต่อแถวตรวจคนเข้าเมือง แม้แถวจะยาวแต่ก็เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างราบรื่น น่าอัศจรรย์ เจ้าหน้าที่พูดเท่าที่จำเป็น รับหนังสือเดินทาง ตรวจสอบใบหน้า ประทับตรา ขอบคุณครับ พร้อมกับคำพูดสั้นๆนี้ หนังสือเดินทางก็ถูกส่งคืน ทำไมถึงไม่มีความวุ่นวายเลย ทั้งๆที่พูดกันน้อยขนาดนี้ เจมส์รู้สึกทึ่ง เมื่อเดินมาถึงจุดรอรถแท็กซี่ เขาเห็นคนขับรีบช่วยยกกระเป๋าเดินทางใส่ท้ายรถอย่างรวดเร็ว ภายในรถสะอาดสะอ้าน เจมส์บอกชื่อโรงแรม คนขับตอบสั้นๆเพียงว่าครับแล้วก็สตาร์ทรถ ตลอดทางแทบไม่มีบทสนทนา แต่คนขับเลือกเส้นทางที่ดีที่สุด ขับฝ่าการจราจรและฝูงรถมอเตอร์ไซค์ได้อย่างคล่องแคล่ว มุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางอย่างราบรื่น ราวกับว่าคนขับเข้าใจทุกสิ่งที่จำเป็นโดยที่เจมส์ไม่ต้องพูดอะไรเลย เมื่อมาถึงโรงแรม พนักงานต้อนรับกล่าวทักทายด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตร ขั้นตอนการเช็คอินเรียบง่ายอย่างยิ่ง เพียงแค่ยืนยันชื่อ ยื่นคีย์การ์ดให้ และชี้บอกตำแหน่งลิฟต์ เมื่อเข้ามาในห้องพัก เจมส์พบว่าทุกสิ่งที่เขาต้องการได้ถูกเตรียมไว้พร้อมแล้ว บนโต๊ะทำงานมีปลั๊กแปลงไฟสากล ในตู้เย็นมีน้ำดื่มบรรจุขวดแช่เย็นอยู่ ในห้องน้ำมีผ้าขนหนูสะอาดวางเรียงอย่างเป็นระเบียบ ราวกับว่าความคิดของเขาถูกอ่านออก เจมส์รู้สึกเช่นนั้น เขาก้าวไปที่หน้าต่าง มองทิวทัศน์ของกรุงเทพพจน์กลุ่มตึกระฟ้าที่ตั้งอยู่อย่างเป็นระเบียบ รถไฟฟ้าที่มาถึงตรงเวลา ผู้คนที่เดินข้ามถนนตามสัญญาณไฟ ทุกสิ่งทุกอย่างเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิต แต่ก็ดำเนินไปอย่างแม่นยำ ในฐานะนักภาษาศาสตร์ เจมส์เชื่อว่าตนเองเข้าใจความสำคัญของภาษามากกว่าใคร ภาษาคือหัวใจของการสื่อสาร มีเพียงอารยธรรมที่มีภาษาที่แม่นยำเท่านั้น จึงจะสามารถสร้างสังคมที่มีระเบียบสูงได้ นั่นคือความเชื่อของเขา ทว่า ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า กลับสร้างข้อกังขาเล็กๆ ต่อความเชื่อนั้น ผู้คนที่นี่ดูเหมือนจะใช้คำพูดน้อยที่สุด พวกเขามักจะรับประทานหรือคำอธิบายที่ไม่จำเป็นในบริบทที่คุ้นเคย สื่อสารกันด้วยถ้อยคำสั้นๆ แต่สังคมกลับดำเนินไปอย่างราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นที่สนามบิน บนรถแท็กซี่ หรือที่โรงแรม ไม่มีใครรู้สึกสับสน แม้ไม่ได้เอ่ยออกมา แต่ก็สามารถเข้าใจกันและกันได้ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ เจมส์ไม่สามารถอธิบายได้ ความมืดเริ่มคลี่คลุม แสงไฟจากตึกระฟ้าเริ่มสว่างใสหัวบนท้องฟ้ายามค่ำคืน วันพรุ่งนี้เขามีแผนจะไปสำรวจสถานที่จัดงานประชุม ความเรียบง่ายของภาษากับความราบรื่นของสังคม ความขัดแย้งนี้เริ่มก่อตัวเป็นคำถามเล็กๆ ในใจของเจมส์ บ่ายวันต่อมา เจมส์เดินทางมาถึงสถานที่จัดงาน ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซึ่งเป็นอาคารที่ทันสมัยและโอ่อ่าโถง ต้อนรับสว่างใส พรุ่งนี้เขาจะขึ้นบรรยาย ณ ที่แห่งนี้ต่อหน้านักภาษาศาสตร์จากทั่วโลก เพื่อพิสูจน์ว่าระบบกาลของภาษาไทยนั้นยังไม่เจริญเต็มที่เพียงใด ขณะที่สำรวจสถานที่เสร็จและกลับมาที่โถงต้อนรับ ชายคนหนึ่งก็เดินเข้ามาหาเขา ศาสตราจารย์แฮร์ริสันใช่ไหมครับ ยินดีที่ได้พบครับ ชายคนนั้นพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว เขาอายุราว 60 ปีเศษ ใบหน้าเปี่ยมด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น ผมชื่อประพันธ์ครับ เป็นนักวิจัยด้านภาษาไทย ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เจมส์รู้จักชื่อนี้ ศาสตราจารย์ประพันธ์คือผู้ทรงคุณวุฒิอันดับต้นๆของประเทศไทยด้านการศึกษาระบบกาลของภาษาไทย ผมได้อ่านบทความของศาสตราจารย์แล้วครับ โดยเฉพาะคำวิจารณ์เกี่ยวกับระบบกาลของภาษาไทย ผมอ่านด้วยความสนใจอย่างยิ่ง น้ำเสียงของศาสตราจารย์ประพันธ์ไม่มีแววประชดประชันเลยแม้แต่น้อย ฟังดูเหมือนเป็นความสนใจทางวิชาการล้วนๆ ผมตั้งตารอการบรรยายของท่านในวันพรุ่งนี้มากครับ ก่อนหน้านั้น พอจะมีเวลาให้ผมได้พูดคุยด้วยสักครู่ไหมครับ ทั้งสองย้ายไปที่ร้านกาแฟใกล้ๆ และนั่งลงตรงข้ามกันที่โต๊ะริมหน้าต่าง หลังจากกาแฟถูกนำมาเสิร์ฟ ศาสตราจารย์ประพันธ์ก็เริ่มต้นบทสนทนาอย่างสงบ ศาสตราจารย์แฮร์ริสันครับ ผมมีคำถามหนึ่ง ผมกินข้าวแล้ว ท่านจะอธิบายประโยคนี้ว่าอย่างไรครับ เจมส์ตอบทันที ก็หมายถึงข้อเท็จจริง ที่ว่าได้กินข้าวไปแล้วในอดีต ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เทียบเท่ากับ simple past tense ไม่ใช่แค่นั้นหรอกครับ ศาสตราจารย์ประพันธ์ตอบอย่างนุ่มนวล เจมส์รู้สึกสับสน ผมกินข้าวแล้ว บางครั้งก็หมายถึงเหตุการณ์ในอดีตจริง ๆ ครับ แต่ก็สามารถหมายถึงการเปลี่ยนแปลงสถานะหรือความสมบูรณ์ได้ด้วย ถ้ามีคนถามคุณว่าจะออกไปข้างนอกหรือยัง แล้วคุณตอบว่า ผมกินข้าวแล้ว ก็จะหมายความว่า ผมกินข้าวเสร็จแล้ว พร้อมที่จะออกไปได้ หมายความว่าต้องตีความตามบริบทอย่างนั้นหรือ ถูกต้องครับ ศาสตราจารย์ประพันธ์พยักหน้าเห็นด้วย และพูดต่อ นอกจากนี้แล้วยังสามารถแสดงถึงการค้นพบหรือการตระหนักถึงสถานการณ์ใหม่ได้ด้วย เช่น เมื่อคุณเจอกุญแจที่หามาตลอด คุณจะอุทานว่า อะ เจอแล้ว คำว่าแล้ว ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงอดีต แต่หมายถึงการค้นพบในวินาทีปัจจุบัน หรือเมื่ออากาศเปลี่ยน คุณจะพูดว่าฝนตกแล้ว ซึ่งหมายถึงการเริ่มต้นของสถานะใหม่ ในภาษาอังกฤษ อดีตจะใช้ simple past ความสมบูรณ์จะใช้ present perfect ส่วนการเปลี่ยนแปลงสถานะ หรือการค้นพบอาจใช้ present tense แต่ละอย่างใช้รูปแบบที่แตกต่างกันไป แต่ภาษาไทยกลับใช้เพียงคำว่า แล้วคำเดียวครอบคลุมทั้งหมดนี้ คำอธิบายนี้ทำให้เจมส์รู้สึกงุนงง แบบนี้จะไม่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือครับในภาษาอังกฤษ simple past กับ present perfect มีความแตกต่างชัดเจน I ate กับ I have eaten มีความหมายต่างกันโดยสิ้นเชิง ศาสตราจารย์ประพันธ์วางถ้วยกาแฟลง และพูดต่อ present perfect ในภาษาอังกฤษไม่สามารถใช้ร่วมกับคำวิเศษณ์ที่ระบุเวลาในอดีตที่เจาะจงได้ เราไม่สามารถพูดว่า yesterday I have eaten ได้ ก็เพราะรูปแบบที่แตกต่างกัน นี่แหละที่สร้างข้อจำกัดขึ้น เจมส์นิ่งเงียบ ผู้ใช้ภาษาไทยจะตัดสินจากบริบท น้ำเสียง และข้อความแวดล้อมได้ในทันที พวกเขาจะเข้าใจโดยไม่รู้ตัวว่า แล้วในบทสนทนานั้นมีความหมายอย่างไร ศาสตราจารย์ประพันธ์กล่าวต่อ บางครั้งเราก็ใช้คำว่า เคย เพื่อเน้นย้ำถึงประสบการณ์ แต่แม้จะเป็นเพียงคำว่า แล้วคำเดียว หน้าที่ของมันก็ยืดหยุ่นอย่างยิ่ง มีบางอย่างในสมองของเจมส์เริ่มสั่นคลอน สิ่งที่ภาษาอังกฤษต้องใช้รูปแบบนับสิบเพื่อแสดงออก ภาษาไทยกลับใช้เพียงคำว่า แล้วคำเดียว และว่ากันว่าไม่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดอีกด้วย สมองของเขาตามไม่ทันแล้ว ความรู้สึกนี้เหมือนกับว่า สามัญสำนึกทางภาษาศาสตร์ที่เขาศึกษามาตลอด 30 ปีกำลังจะถูกโค่นล้มจากรากฐาน ต้นฉบับการบรรยายของฉัน ผิดตั้งแต่ต้นเลยหรือเปล่า คำถามนี้ผุดขึ้นในใจของเจมส์ ศาสตราจารย์ประพันธ์ลุกขึ้นยืนอย่างเงียบๆ ผมตั้งตารอการบรรยายของท่านในวันพรุ่งนี้นะครับ เขาทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านั้นแล้วก็จากไป เจมส์พูดอะไรไม่ออก ได้แต่จ้องมองกาแฟที่เย็นชืด แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องผ่านหน้าต่างร้านเข้ามา แสงสีส้มอาบไหลบนโต๊ะและมือทั้งสองข้างของเขา มือคู่นี้ที่เคยเขียนบทความมาแล้วนับร้อยชิ้น รวมถึงบทความที่วิพากษ์วิจารณ์ภาษาไทย แต่บัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังสั่นคลอน ฉันเข้าใจภาษาอย่างแท้จริงแล้วหรือยัง คำถามนี้ดังก้องอยู่ในใจของเขาอย่างหนักอึ้ง เช้าวันรุ่งขึ้น เจมส์ไม่ได้นอนทั้งคืน ต้นฉบับการบรรยายวางเปิดค้างไว้อย่างนั้น คำพูดของศาสตราจารย์ประพันธ์ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเขา คำเพียงคำเดียวแต่มีหน้าที่หลากหลาย ความเรียบง่ายของรูปแบบไม่ได้หมายความถึงพลังในการแสดงออกที่จำกัด ข้อคิดเห็นนี้ปฏิเสธงานวิจัยตลอด 30 ปีของเขา เขาทานอาหารเช้าไม่ลง เจมส์ออกจากโรงแรมและไปตามหาศาสตราจารย์ประพันธ์อีกครั้ง เขาพบศาสตราจารย์ประพันธ์ที่โถงของศูนย์ประชุม ศาสตราจารย์ครับ ผมขอฟังเรื่องจากท่านอีกสักหน่อยได้ไหมครับ ศาสตราจารย์ประพันธ์ตอบรับอย่างอ่อนโยน ทั้งสองคนเดินไปนั่งที่ม้านั่งอันเงียบสงบใกล้กับสถานที่จัดงาน ช่วยบอกผมได้ไหมครับว่าทำไมเครื่องหมายอดีตกาลของภาษาไทยถึงได้เรียบง่ายเช่นนี้สำหรับคำถามนี้ ศาสตราจารย์ประพันธ์เริ่มอธิบายอย่างละเอียดคำว่า แล้ว โดยทั่วไปเชื่อว่าเกิดจากกระบวนการที่เรียกว่าการแปรเปลี่ยนทางไวยากรณ์ grammaticalization โดยมาจากคำกริยาที่มีความหมายว่า จบสิ้น หรือ เสร็จสิ้นครับ เจมส์โน้มตัวไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวคำที่เคยแสดงความหมายว่าการกระทำสิ้นสุดลง ค่อยๆ พัฒนามาเป็นเครื่องหมายทางไวยากรณ์ที่บ่งชี้ว่าการกระทำนั้นเกิดขึ้นแล้ว มันสูญเสียความหมายดั้งเดิมในฐานะคำศัพท์ไป และเปลี่ยนมาเป็นคำช่วยที่มีหน้าที่ทางไวยากรณ์แทน รูปแบบที่เคยแสดงความสมบูรณ์ completion ค่อยๆ ขยายขอบเขตจนครอบคลุมความหมายของอดีตโดยรวม ซึ่งอันที่จริงแล้ว นี่คือเส้นทางการเปลี่ยนแปลงที่พบได้บ่อยในภาษาต่างๆ ทั่วโลก การที่เครื่องหมายแสดงกาลลักษณะสมบูรณ์ perfective aspect เปลี่ยนไปเป็นเครื่องหมายอดีตกาล past tense ไม่ได้มีแค่ในภาษาไทยเท่านั้น เจมส์ตั้งใจฟังอย่างเงียบๆ หัวข้อสนทนาเปลี่ยนไปอีกแง่มุมหนึ่ง มีนักภาษาศาสตร์เชิงปัญญาคนหนึ่งชื่อโรนัลด์ แลงแอเกอร์ โรนัลด์ แลงแอเกอร์ เขาได้วิเคราะห์ความแตกต่างของบางภาษาว่าเป็นเรื่องของมุมมอง viewpoint ที่แตกต่างกัน ผมคิดว่าแนวคิดนี้สามารถนำมาใช้อธิบายความแตกต่างระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษได้ มุมมองที่แตกต่างกัน ผู้ใช้ภาษาอังกฤษมีแนวโน้มที่จะบรรยายเหตุการณ์ในฐานะผู้สังเกตการ observer มองจากมุมมองบุคคลที่ 3 อย่างเป็นกลาง ในทางกลับกัน ผู้ใช้ภาษาไทยมักจะใช้ มุมมองของผู้มีส่วนร่วม participant มองเหตุการณ์ในฐานะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตนเอง มีบางอย่างในสมองของเจมส์เชื่อมต่อกัน หมายความว่า โลกของภาษาไทยเลือกที่จะลดทอนรูปแบบทางไวยากรณ์ลง แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ผู้พูดและผู้ฟังแบ่งปันบริบทและมุมมองเดียวกัน ซึ่งนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ ศาสตราจารย์ประพันธ์ตอบอย่างสงบ ภาษาไทยไม่ใช่ภาษาที่คลุมเครือ แต่เป็นภาษาที่เข้าใจกันและกันได้ แม้ในส่วนที่ไม่ได้เอ่ยออกมา นี่ไม่ใช่ความด้อยพัฒนา แต่เป็นรูปแบบการพัฒนาในระดับสูงอีก รูปแบบหนึ่ง ความเงียบเข้าปกคลุม เจมส์จ้องมองไปยังที่ห่างไกล ตลอด 30 ปีที่ผ่านมา เขาใช้จำนวนของรูปแบบเป็นเครื่องชี้วัดความแม่นยำของภาษา ภาษาอังกฤษมีวิธีแสดงกาลเวลา 16 รูปแบบ ดังนั้นภาษาอังกฤษจึงเป็นภาษาที่แม่นยำ เขาเคยเชื่อว่าตรรกะนี้ไม่มีข้อโต้แย้ง ทว่า นักภาษาศาสตร์ชาวไทยที่อยู่ตรงหน้าเขา กลับได้แสดงให้เห็นถึงมุมมองที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง ความเรียบง่ายของรูปแบบกลับเป็นข้อพิสูจน์ถึงความสมบูรณ์ของบริบทที่ใช้ร่วมกัน บางครั้งการที่ไม่ต้องเอ่ยออกมา กลับสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า หลังจากนั้น เจมส์กลับมาที่ห้องพักในโรงแรม เขาเปิดต้นฉบับการบรรยายของเขา ประโยคที่ว่าภาษาไทยคือตัวอย่างต้นแบบของภาษาที่ยังไม่พัฒนาในทางไวยากรณ์ ปรากฏแก่สายตา เขาปิดไฟล์นั้นทิ้ง และเปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมา เริ่มเขียนทุกอย่างใหม่อีกครั้ง เขาทิ้งความเชื่อตลอด 30 ปี และจะนำเสนอด้วยความเข้าใจใหม่ ที่เพิ่งได้รับ เขารู้สึกว่านี่คือสิ่งเดียวที่ตัวเขาในตอนนี้สามารถทำได้ แสงอรุณรุ่งเริ่มสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง น้ำตาค่อยๆ เอ่อล้นในดวงตาของเจมส์ ฉันช่างหยิ่งผยองเพียงใด การที่วิพากษ์วิจารณ์สิ่งต่างๆ มาตลอดโดยที่ไม่เข้าใจแก่นแท้ของภาษานั้น ความจริงข้อนี้ทับถมลงในใจของเขาอย่างหนักอึ้ง เวลาของการบรรยายใกล้เข้ามาแล้ว เจมส์ถือต้นฉบับใหม่ไว้ในมือและมุ่งหน้าไปยังห้องประชุม ความเชื่อมั่นตลอด 30 ปีพังทลายลง ความเข้าใจใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น ตอนนี้ เขาจะพูดอะไร เจมส์ที่ยืนอยู่บนเวที กล่าวถ้อยคำที่แตกต่างจากต้นฉบับที่เตรียมมาโดยสิ้นเชิง วันนี้ผมต้องขออภัยทุกท่าน ทั้งห้องประชุมเงียบกริบตลอด 30 ปีที่ผ่านมา ผมได้เข้าใจภาษาไทยผิดมาโดยตลอด ภาษาไทยไม่ใช่ภาษาที่คลุมเครือ ในคำว่า แล้ว เพียงคำเดียว ได้อัดแน่นไว้ซึ่งปัญญาอันลึกซึ้ง ไม่ใช่ด้วยจำนวนของคำ แต่ด้วยความลึกซึ้งของคำที่บอกเล่าเรื่องราวของกาลเวลา นี่คือภาษาไทย เจมส์กวาดสายตาไปยังกลุ่มผู้ฟัง ศาสตราจารย์ประพันธ์กำลังพยักหน้าอย่างช้าๆ และสงบนิ่ง